โลกของเราที่เราชื่นชมและรักษาไว้อย่างดีนั้นอาจจะมีอายุไม่นานขนาดที่เราคิดไว้การวิจัยล่าสุดจาก NASA และมหาวิทยาลัยโทโฮ University ทำให้เราเห็นภาพของอนาคตที่น่ากลัวและช็อกแช่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากในวันนี้พร้อมที่จะพูดถึงวันสิ้นของโลกแต่ก่อนอื่นมาดูว่าเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่าโลกจะยังมีชีวิตอยู่ได้นานถึงไหนกันก่อน ในที่แรกและนักวิทยาศาสตร์คิดว่าโลกจะยังมีชีวิตอยู่ได้อีกประมาณ สองพัน ล้านปีก่อนที่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างที่ไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไปแต่ผลการจำลองใหม่จากทีมวิจัยที่รวมผู้เชี่ยวชาญจาก NASA และมหาวิทยาลัยโทโฮโทมให้เราเห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นมันอาจจะน่ากลัวกว่าที่เราเคยคาดคิด โลกของเราที่เราทั้งหลายรักษาไว้อย่างดีนั้นอาจจะมีอายุไม่นานขนาดที่เราคิดไว้การวิจัยล่าสุดจาก NASA และมหาวิทยาลัยโทโฮ University ทำให้เราเห็นภาพของอนาคตที่น่ากลัวและช็อกแช่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากในวันนี้พร้อมที่จะพูดถึงวันสิ้นของโลกแต่ก่อนอื่นมาดูว่าเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่าโลกจะยังมีชีวิตอยู่ได้นานถึงไหนกันก่อน ในที่แรกและนักวิทยาศาสตร์คิดว่าโลกจะยังมีชีวิตอยู่ได้อีกประมาณ สองพัน ล้านปีก่อนที่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างที่ไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไปแต่ผลการจำลองใหม่จากทีมวิจัยที่รวมผู้เชี่ยวชาญจาก NASA และมหาวิทยาลัยโทโฮโทมให้เราเห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นมันอาจจะน่ากลัวกว่าที่เราเคยคาดคิด โลกอาจจะอยู่ได้อีกเพียง หนึ่งพัน ล้านปีเท่านั้นจากการวิจัยที่ชื่อว่า The Future Lifespan of Earth Exercitism ทีมวิจัยพบว่าอนาคตของชีวิตบนโลกขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์ โดยตรงดวงอาทิตย์ที่ร้อนและสว่างขึ้นเรื่อยๆจะทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มหาสมุทรเริ่มระเหยและชั้นบรรยากาศบางลงจนเมื่อสิ่งมีชีวิตไม่สามารถหายใจได้อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นทีละน้อยตลอดเวลาหลายล้านปีจนกระทั่งโลกกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนเกินไปสำหรับชีวิตมันไม่ใช่การระเบิดครั้งเดียวจบแต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเรื่อยๆทำให้โลกเป็นที่ไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไป ทีมวิจัยได้จำลองกว่า สี่แสน รูปแบบจนกระทั่งพบว่าโลกอาจจะไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไปในปี หนึ่งพัน ล้าน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือก็คือในอีก หนึ่งพัน ล้านปีข้างหน้าซึ่งน้อยกว่าที่เราเคยคาดคิดมากถึงครึ่งหนึ่ง ดอกเตอร์คาซุมิโอซากิหนึ่งในผู้วิจัยในทีมกล่าวว่าเดิมทีคาดว่าโลกจะเหมาะกับการอยู่อาศัยไปอีกประมาณ สองพัน ล้านปีแต่แบบจำลองล่าสุดลดเวลานั้นลงเกือบครึ่งทำให้เราเห็นว่าอนาคตของโลกนี้น่ากลัวกว่าที่เราเคยคิด แต่น่าจับตาคือมนุษย์อาจไม่สามารถรอดไปถึงตอนนั้นการจำลองแสดงให้เห็นว่าก่อนที่โลกจะร้อนจนสิ่งมีชีวิตตายหมดมนุษย์อาจจะเผชิญกับวิกฤตสภาพอากาศออกซิเจนลดลงและคุณภาพอากาศแย่ลงเรื่อยๆทำให้มนุษย์เผชิญกับภัยในการอยู่อาศัยก่อนที่โลกจะสิ้นสุด แม้ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไกลไปแต่งานวิจัยนี้ตอกย้ำว่าอนาคตของมนุษย์ผูกพันกับสภาพแวดล้อมทำให้เราเห็นว่าการดูแลและรักษาสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งเทคโนโลยีอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรายืดอายุโลกออกไปได้อีก เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่การวิจัยนี้ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์มีหน้าที่ในการดูแลและรักษาสภาพแวดล้อมทำให้โลกมีชีวิตอยู่ได้นานๆกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากในวันนี้ทำไมเราไม่พยายามดูแลโลกของเราให้ดีขึ้นจะเป็นเพียงไรก็ตามการดูแลและรักษาสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้โลกมีชีวิตอยู่ได้นานๆกว่าทำไมเราไม่พยายามดูแลโลกของเราให้ดีขึ้นจะเป็นเพียงไรก็ตามการดูแลและรักษาสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้โลกมีชีวิตอยู่ได้นานๆกว่า อ้างอิง และไบเบิล https colon slash slash www labible com slash news slash sci slash when ขีด earth ขีด n ขีด nasa ขีด prediction ขีด supercomputer ขีดหกแปดหกสามเจ็ดศูนย์ขีดสองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า question mark source เท่ากับ flipboard and content เท่ากับ topic เปอร์เซ็นต์สอง technology